สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วความละเอียด ห้า เค ASUS ProArt PA ยี่สิบเจ็ด JCV มอนิเตอร์ที่เป็นขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ห้า เค เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกันใช่ไหมครับ ปกติก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สี่ เค ห้า เค เนี่ยมีไม่กี่แบรนด์เท่านั้นนะครับที่ทำออกมา แล้วก็นอกจากที่จอตัวนี้เนี่ยคมชัดสะใจด้วยความละเอียด ห้า เค แล้วเนี่ยค่าสีต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าตรงมากๆนะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็เป็น hub monitor ในตัวด้วย สามารถเชื่อมต่อผ่าน USB-C เส้นเดียวได้เลย แล้วก็มีระบบ เค วี เอ็ม ในตัวด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นมอนิเตอร์สำหรับสายโปรสายทำงานที่แบบใส่สเปคมาจัดเต็มจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันครับว่าตัวมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรอีกบ้าง แล้ว ห้า เค เนี่ยมันดีกว่า สี่ เค แค่ไหนครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยก็มาคุยกันก่อนนะครับว่าจอ ห้า เค เนี่ยมันต่างจาก สี่ เค มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือสำหรับจอ ห้า เค เนี่ยต้องบอกว่ามันมีจำนวนพิกเซลที่มากกว่าจอ สี่ เค ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ คือถึงแม้แค่เพิ่มแบบ หนึ่ง มาตัวเดียวนะ จาก สี่ มาเป็น ห้า เค เนี่ย ก็เนี่ยพิกเซลเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าความคมชัดที่ตาเราสามารถมองเห็นได้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ต่างแบบตอนที่เปลี่ยนจากจอที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี มา สอง เค หรือว่า สอง เค มา สี่ เค นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลองใช้งานนะ นั่งหน้าจอห่างประมาณ สอง ฟุต ใช้งานระหว่างจอ สี่ เค กับ ห้า เค เนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าแบบดู YouTube ดูหนังแต่งรูปอะไรทั่วไปเนี่ย แทบจะไม่เห็นความต่างครับระหว่าง สี่ เค กับ ห้า เค แต่ความแตกต่างเนี่ยมันก็จะอยู่ที่งานที่เป็นกราฟิกนะครับ หรือว่างานที่แบบต้องมีตัวอักษรเยอะๆนะครับ อย่างเช่นการอ่านบทความ การอ่าน paper การอ่านตัวอักษรอะไรเยอะๆนะครับ อันนี้จะเห็นความแตกต่างได้เลยว่าจอที่เป็น ห้า เค เนี่ย มันรู้สึกตัวอักษรเนี่ยมันเนียนตามากกว่าจอที่เป็น สี่ เค นะครับ ใครที่เป็นสายแบบ Pixel Peeping นะครับ คืออ่านตัวอักษรอะไรบนหน้าจอที่เป็น สี่ เค แล้วรู้สึกแบบเออ มันยังไม่คมชัดเท่ากับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย ลองไปดูจอ ห้า เค นะครับ อันนี้น่าจะคมชัดสมใจอยาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จอ ห้า เค เนี่ยดีกว่าจอ สี่ เค นะครับ ก็คือเรื่องของ scaling factor หรือว่าอัตราส่วนในการขยายนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบ Mac โอ เอส โดยเฉพาะเลย คือสำหรับตัวระบบปฏิบัติการหรือว่าตัว โอ เอส เนี่ย พอเอามาใช้กับหน้าจอที่เป็นความละเอียดสูงหรือว่า High ดี พี ไอ เนี่ย ตัว โอ เอส เนี่ยมันจะต้องมีการขยายตัว ยู ไอ ต่างๆนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ขยายเลยเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบเล็กมากนะครับ ใช้งานไม่ได้เลย ยู ไอ ต่างๆมันจะจิ๋วมากนะครับ มองไม่เห็นซึ่งสำหรับ Mac โอ เอส นะครับ การสเกลที่เป็น native ที่เขาออกแบบมาสำหรับหน้าจอที่เป็นความละเอียดสูงหรือว่าตัว Retina Display เนี่ย จะอยู่ที่เป็นการสเกล สอง เท่า ทีนี้พอจอ สี่ เค เอามาสเกล สอง เท่าบนระบบ Mac โอ เอส เนี่ย ยู ไอ ทุกอย่างมันใหญ่เกินไปนะครับ แล้วมันทำให้พื้นที่ในการใช้งานเนี่ยน้อยลง เราก็เลยต้องมาใช้อัตราส่วนในการสเกลที่แปลกหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งมันไม่ใช่การสเกลที่เป็นจำนวนเต็มไง มันเลยทำให้อาจจะมีปัญหานะครับ กับประสิทธิภาพของตัวเครื่องกับโปรแกรมต่างๆ แล้วมันก็จะมีขึ้นเตือนมานะครับ ว่าถ้าเราใช้การสเกลแบบนี้เนี่ยอาจจะมีผลกับ performance ของเครื่องได้ อันนี้ผมก็เคยเห็นคอมเมนต์มาจากที่ผมรีวิวจอ สี่ เค ตัวอื่นเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยเจอปัญหานะครับกับ scaling factor กับบางโปรแกรมที่มันทำให้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปัญหากับโปรแกรมที่ผมใช้นะครับว่าพอใช้ scaling factor แบบนี้แล้วเนี่ยเออมันมีปัญหาเรื่อง performance นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า Mac รุ่นใหม่ๆนะครับเขา optimize มาดีมาก แล้วก็ ซี พี ยู จี พี ยู มันค่อนข้างแรงแล้วนะครับ เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ปัญหาเฉพาะกลุ่มนะครับที่เป็นพวกโปรแกรม ทรี ดี Render ต่างๆนะครับทำพวกสามมิติ ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกไว้นะครับว่าจอ สี่ เค เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับตัวระบบ Mac โอ เอส โดยตรง ถ้าเกิดว่าเป็นจอความละเอียดสูงหรือว่าจอ Retina นะครับที่ออกแบบมาสำหรับตัว Mac โอ เอส โดยตรงเนี่ยก็จะมีความละเอียดต่อนิ้วนะครับหรือว่าตัว พี พี ไอ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ พี พี ไอ การสเกลทุกอย่างเนี่ยมันก็จะใช้อัตราส่วนการคูณเนี่ยสองเท่าตามที่ระบบ Mac โอ เอส ถูกออกแบบมานะครับ ถ้าเรามาดูจอที่มากับคอมพิวเตอร์ของ Apple เลยเนี่ยทุกตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด พี พี ไอ อย่างเช่นตัว iMac ยี่สิบสี่ นิ้ว สี่จุด ห้า เค นะครับ ตัวนั้นก็ สองร้อยสิบแปด พี พี ไอ iMac ห้า เค แล้วก็ตัว Studio Display ที่เป็นจอ ห้า เค นะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด พี พี ไอ แล้วก็ตัว Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ตัวนั้น หก เค ความละเอียดก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด พี พี ไอ เช่นกัน ซึ่งสำหรับตัวจอ ProArt ห้า เค ตัวนี้เนี่ย ความละเอียด พี พี ไอ แล้วก็ขนาดของหน้าจอเนี่ย ก็จะเท่ากับตัว Studio Display ของ Apple นะครับ อยู่ที่ ห้า เค เหมือนกัน แล้วก็ พี พี ไอ เนี่ย ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด พี พี ไอ เช่นกัน พอขยายที่ สอง เท่าแล้วเนี่ย ยู ไอ ทุกอย่างมันก็ perfect นะครับ เหมือนกับแบบคอมพิวเตอร์ของ Apple ที่เขาออกแบบมาให้ควรที่จะเป็น ใครที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนแล้วมีปัญหาเรื่องการสเกลนะครับ ก็มาครับจอ ห้า เค ก็คุณก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้โดยที่อาจจะไม่ต้องไปซื้อจอที่เป็นของ Apple โดยตรงนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวก็มาดูที่รายละเอียดของตัวหน้าจอตัวนี้กัน มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับฐาน ซึ่งฐานเนี่ยก็จะต้องมีการประกอบเล็กน้อยนะครับด้วยเอาส่วนเสาเนี่ยมาเสียบเข้ากับส่วนฐาน เสร็จแล้วก็ขันสกรูแล้วก็ที่เสาเนี่ยจะแปลกกว่าค่ายอื่นนิดหน่อยนะครับ คือจะต้องติด plate ลงไปก่อน แล้วก็ดันตัวล็อกเพื่อล็อกตัว plate นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาตัวมอนิเตอร์เนี่ยเสียบเข้าไปได้ ส่วนใครจะยึดกับแขนจับจอที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ตัวนี้ก็จะเป็น VESA Mount ขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตรนะครับสำหรับสีของตัวฐานตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาสไตล์ ProArt นะ ส่วนตรงเสาเนี่ยก็จะมีรูเอาไว้สำหรับเก็บร้อยสายไฟ การปรับของขาตัวนี้นะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ หันซ้ายขวาได้ หันก้มเงยได้ แล้วก็สามารถหมุนตั้งเป็นแบบ เก้าสิบ องศาได้นะครับ ส่วนสำหรับสายไฟต่างๆที่ให้มานะครับก็จะมีตัวสาย power สาย power ตัวนี้ ASUS ให้มาเป็นหัวแบบญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ แต่หัวอีกด้านหนึ่งก็เป็นหัว ไอ อี ซี ซี สิบสาม มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ไปหาสายเปลี่ยนได้ถ้าใครไม่ชอบนะ แล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort Full Size แล้วก็สาย USB-C แบบ Full Function ทุกสายความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ยกเว้น USB-C ยาวประมาณ หนึ่ง เมตร นอกจากสายสัญญาณนะครับ ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆ มีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้ด้วย แล้วก็จะเป็นการ์ดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว ProArt แหมอลังการจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวช่อง Kensington Lock กันขโมย ปุ่มเปิดปิดไฟ แล้วก็จะเป็นช่อง ไอ อี ซี ซี สิบสี่ นะครับสำหรับต่อไฟ เอ ซี แล้วก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port แบบ Full Size USB สำหรับเชื่อมต่อภาพแล้วก็ชาร์จอุปกรณ์ ตัวนี้รองรับการจ่ายไฟสูงสุดที่ เก้าสิบหก วัตต์ แล้วก็จะเป็นช่อง USB-C Upstream นะครับในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ามาที่ฮับบนหน้าจอ ช่องสัญญาณเสียงออก สามจุดห้า มิล แล้วก็จะเป็นช่อง USB-A ห้า กิกะบิต สอง พอร์ต แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของพอร์ต USB-A แล้วก็ USB-C ห้า กิกะบิต อีกอย่างละ หนึ่ง พอร์ตครับ สำหรับปุ่มในการสั่งงานของหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยก็กดง่ายดีนะครับ ปุ่มแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็จะมีปุ่ม shortcut อีก ห้า ปุ่ม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่ม pad แบบ ห้า ทิศทาง แล้วก็นอกจากนี้ด้านหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แสงนะครับสำหรับปรับความสว่างอัตโนมัติ แล้วก็ตัว แอล อี ดี นะครับแสดงสถานะการทำงาน สำหรับการเชื่อมต่อของตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเลยว่าตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อผ่าน USB-C นะครับ เส้นเดียวมาหมดเลยทั้งภาพแล้วก็เสียง เสียงก็คือตัวมอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีลำโพง built-in ในตัวด้วย แต่ว่ามันไม่ชัดเลยครับ อ่ะ ลองไปฟังกันดู นั่นแหละครับ เรื่องเสียงก็คือเสียงดังแต่ฟังไม่ชัด แต่ที่ชัดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ panel ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้ก็เป็นความละเอียด ห้า เค นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ พี refresh rate สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า แล้วก็ bit depth เนี่ยจะเป็น สิบ บิต สำหรับ panel type ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น panel แบบ ไอ พี เอส พื้นผิวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบด้าน สะท้อนแสงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ปกติดีสำหรับเรื่องขอบเขตสีแล้วก็ความถูกต้องของสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยขอบเขตสีจากโรงงานเนี่ยเขาเคลมไว้ ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส อาร์ จี บี ไม่ต้องห่วงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ส่วนเรื่องความถูกต้องของสีตัวนี้ก็ Calman Verify นะครับ ค่า Delta E น้อยกว่า สอง แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว Calibration Report มาด้วยนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยตัวค่า Delta E เฉลี่ยในมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่านั้นเองแบบสีตรงแล้วก็แม่นยำมากนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้ตัว Calibrate จอของ Calibrite ในการเช็คนะครับ ก็สำหรับค่าที่มาจากโรงงานอะค่า White Point เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรงกลางเป๊ะเลยที่ หกพันห้าร้อย เค ใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยค่าจากโรงงานก็ถือว่าใช้งานได้แบบดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ calibrate หน้าจอใหม่นะครับที่ความสว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ nit ก็สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับสำหรับขอบเขตสีที่ตัว panel ตัวนี้สามารถทำได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เลย แล้วก็หลังจากที่ calibrate ปรับจูนสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ไม่หนีจากสเปคของตัวนี้เลยนะครับ ที่เขาเคลมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม แล้วก็ค่า contrast ratio นะครับ ในโหมดปกติเนี่ยเคลมไว้ พันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง ผมวัดได้ประมาณ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อ หนึ่ง แล้วก็ค่า Delta E สองพัน เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่านั้น เรียกว่าการแสดงผลสีของ panel ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็แม่นยำนะครับ ส่วนมุมมองในการแสดงผลนะครับ ถ้ามองจากซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยก็จะมีเรื่องของสีที่มัน drop ลงไปเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ เพราะปกติเราก็นั่งมองตรงกลางอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยถ้ามองจากข้างๆเนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างของจอเนี่ยมันจะเริ่มออกแนวเทาๆ แล้วก็เขียวๆหน่อยนะครับ ส่วนความสม่ำเสมอของแสงสว่างนะครับ หรือว่าความ uniformity เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตรงขอบจอเนี่ยมันอาจจะมีแสงที่drop ลงไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ยังถือว่าสามารถใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็เรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้รองรับ VESA Display เอช ดี อาร์ ห้าร้อย นั่นก็แสดงว่าสามารถสว่างได้สูงสุดที่ ห้าร้อย nits ลอง test ความสว่างดูครับ โอ้ก็ได้เกิน ห้าร้อย nits นะครับ ได้ไปถึงประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด nits เลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ motion blur ตัวนี้ก็มีอยู่ตามปกตินะครับ ไม่ได้มากหรือว่าน้อยกว่าจอทำงานรุ่นอื่นๆ อันนี้ก็ถือว่าปกติดีครับ ก็สำหรับ panel ที่หน้าจอ ProArt พี เอ สองเจ็ด เจ ซี วี ตัวนี้ใช้นะครับ ก็จะเป็น panel ห้า เค จาก บี โอ อี นะ รหัส เอ็ม อี สองเจ็ดศูนย์ แอล เจ็ด บี ตัวนี้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มแล้วก็การใช้งานตัว โอ เอส ดี นะครับ ProArt เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่ให้ปุ่มมาเยอะมากเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม shortcut ในการปรับค่าต่างๆ ได้แบบโดยตรงเลย ส่วนถ้ากดปุ่มสี่ทิศทางเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูหลักในการตั้งค่าแบบละเอียด แล้วก็จะมีบอกด้วยนะว่า USB-C ที่เราเชื่อมต่ออยู่เนี่ยใช้ไฟอยู่กี่วัตต์ ส่วนเมนูทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวขอไปแบบไวๆเลยนะ ก็จะมีการปรับตั้งค่า preset สีต่างๆนะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นการปรับค่าความสว่าง brightness contrast saturation การปรับอุณหภูมิสี แล้วก็สำหรับการจูนสีนะครับ อาร์ จี บี เนี่ยตัวนี้สามารถปรับได้แบบละเอียดมาก คือแบบสามารถปรับขึ้นหรือลงได้ด้านละ สองร้อย เลเวลอะละเอียดมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับการทำ พี ไอ พี นะครับ Picture in Picture ด้วย แล้วก็จะมีฟีเจอร์ Quick Fit Plus นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ Overlay พวกขนาดแล้วก็guideline ต่างๆเนี่ยขึ้นไปบนหน้าจอ หลักๆก็จะมีการ Overlay ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือว่าจะเป็นตัวจุดตัด สาม ช่องนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายว่าไม่มีการ Overlay ขนาดไซส์กระดาษ เอ สี่ ขึ้นไปแล้ว ส่วนการตั้งค่าระบบนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ Media Sync Media Sync เนี่ยก็คือฟีเจอร์ Variable Refresh Rate ครับ ต่อไปก็จะเป็นฟีเจอร์ Dynamic Dimming ซึ่งตัว Backlight เนี่ยมันจะเปิดปิดตามคอนเทนต์บนหน้าจอ อันนี้แนะนำให้ปิดครับ แล้วก็ตัว ดี ดี ซี ซี ไอ นะครับ การสื่อสารระหว่างตัวหน้าจอกับตัวคอมพิวเตอร์เอาไว้ตั้งค่าต่างๆ ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็รองรับ ในฝั่งของ Windows จะมีตัวโปรแกรม ASUS Display Widget Center ที่เราสามารถเอาไว้ตั้งค่าหน้าจอผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้เลย ส่วนใน Mac ผมใช้โปรแกรม Better Display ในการปรับค่าความสว่างก็สามารถใช้งานได้ดีครับ แล้วก็จะเป็นฟีเจอร์ Light Sync นะครับ จะมีอยู่ สาม เมนูย่อย อันแรกเลย Inner Brightness นะครับ ตัวนี้จะปรับแสงตัว Backlight อัตโนมัติตามคอนเทนต์บนหน้าจอ ส่วน ambient brightness แล้วก็ตัว ambient color temperature เนี่ยอันนี้ก็จะปรับตามสภาวะแสงในห้องที่ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามันสามารถจับได้ การปรับอุณหภูมิสีอัตโนมัติเนี่ยแนะนำให้ปิดนะครับ ไม่งั้นที่ calibrate มาจากโรงงานเนี่ยอันนี้ก็จะเพี้ยนหมด แล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็รองรับฟีเจอร์ เค วี เอ็ม Switch ด้วยนะครับ ฟีเจอร์ เค วี เอ็ม Switch เนี่ยก็สำหรับคนที่ต่อคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องมาที่มอนิเตอร์ตัวเดียวกัน เวลาที่สลับซอสหรือว่าสลับแหล่งสัญญาณเนี่ยอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับที่ต่ออยู่กับหน้าจอไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะถูกสลับไปต่อกับคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งโดยอัตโนมัติ โดยคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเราก็เอามาต่อผ่านช่อง USB-C upstream นะครับแล้วก็ส่วนสัญญาณภาพเนี่ยจะต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า DisplayPort ก็ได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ เอช ดี เอ็ม ไอ ซี อี ซี ฟีเจอร์นี้สำหรับคนที่ใช้ mini พี ซี NUC นะครับเมื่อเราเปิดปิดหน้าจอหรือว่าเปิดปิดที่ตัว NUC เนี่ยทั้งสองอุปกรณ์เนี่ยก็จะลิงก์กันแล้วก็เปิดพร้อมกันโดยอัตโนมัตินะครับไม่ว่าเราจะกดที่ฝั่งไหน โอเค สุดท้ายเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับสำหรับตัวหน้าจอ ProArt พี เอ ยี่สิบเจ็ด JCV ห้า เค ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ ก็ผมว่ามันเป็นหน้าจอ ห้า เค ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่แบบเออมันไม่ได้มีตัวเลือกเนี้ยในท้องตลาดเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สี่ เค ยี่สิบเจ็ด นิ้ว พอมาเป็นความละเอียด ห้า เค เนี่ยมันก็ทำให้ตัว พี พี ไอ เนี่ยมันมากขึ้น แล้วก็ใช้งานกับระบบ Scaling สอง เท่าบน Mac โอ เอส เนี่ยได้ดีกว่าจอที่เป็น สี่ เค แล้วก็เรื่องสีของหน้าจอตัวนี้นะครับที่เขา calibrate มาจากโรงงานได้แบบตรงมากๆอ่ะมาถึงก็คือ white point ตรงเป๊ะนะครับ พร้อมใช้งานเลยถ้าไม่ได้ซีเรียสเนี่ยไม่ต้อง calibrate เพิ่มก็ได้นะครับสำหรับราคาของหน้าจอ ProArt พี เอ ยี่สิบเจ็ด JCV ห้า เค ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวก็จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ แถมแขนจับจอ อาร์ โอ จี Ergo Monitor Arm ด้วย ใครสนใจก็สามารถกดดูราคาล่าสุดได้จากลิงก์ในคำบรรยายเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ